ทุกคนวันนี้เราจะมาเล่น FiveM นะครับ ก็วันนี้เราจะมาอยู่กับแก๊ง
ไอ้แม่งเรากูจังวะ
โง่ๆนะครับ
เอ้ยเอ้ยเสกสนามกูดิเสกสนามกูดิจะได้สนาม
ไม่เอามันเร็วเกินเอ้ย
โอ้โหไอ้เหี้ยกูสนามสนาม ไอ้เสกเอ้ยเอ้ยเอ้ยขึ้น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 ขับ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 
เออ โอ้ย
เฮ้ย
บักเรา
ดี
คนเหลี่ยมเลยเหี้ยใครเหลี่ยมวะถ้า
เฮ้ยกูแตกอีกแล้วไอ้เหี้ยแล้วพอกวาดคลิปกูไก่ตลอดเลยว่ะ
เฮ้ย
เพิ่งรู้เหรอมาไก่ละเหี้ย
ไอ้ไอ้ชื่อนี่มาจากไหนเนี่ยอีกคนนึงอ่ะ ไอ้ชื่อนี่มาได้ไงเนี่ยไอ้เชี่ยมาเฟียเนี่ย
ที่เลยซูเรียกมัน
ไม่รู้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 
พี่อยู่พี่เข้าพี่อยู่สเขากับมันเปล่า
ไม่ไม่ได้อยู่ไม่อยู่ไอ้อยู่อยู่หาย
เราเราพวก หน้าจอดับไอ้เหี้ยหน้าจอกูดับ
เชี่ยนี่ไม่เกี่ยวออกไปดิเหี้ยนรก
ของกากของกาก
เอาไอ้เชี่ยมาเฟียดิ เอาเว้ยเอาเว้ย
มาเฟียจะแตกมาเฟียจะแตก
จะเอามาเฟีย
โอ้ยเหี้ยกูออกสควอตอยู่ออกสควอตอยู่เหี้ย
มาเฟียแตกแล้วมาเฟียแตกพ่อมึงอะกูแตกไอ้เหี้ย กูชอบไปกดดีลีท
เหี้ย ใครรับเชิญครับใครรับเชิญ
ไม่ใครยิงกู ไอ้มึงรีบยิงจังวะ กูกำลังขึ้นรถอยู่
ไม่รู้เว้ย ว่าใครแม่งชนวะ นี่ไงนี่อ่าอ่าอ่า
มาช่วยแล้ว
เอ้ยมึงชน
มันดาวคาแล้วนะอ่ะ
ไอ้เขาวออยู่เขาวออยู่เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูวอก่อนกูวอก่อน ถามว่ากูวออยู่เชี่ย
เอาเฮ้ยใครเนี่ย
เอาเฮ้ย
กูวออยู่กูวออยู่
ไม่ได้ขอไอ้มาอย่าเสลอขึ้นมา
เชื่ออะไรเนี่ย โนเนีย
อยู่ดีมาได้ไง
เออโนเนียโนเนียมามามาเพื่อนโนเนีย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 เว้ยโนเนียเว้ยยาฮู
วอด้วยวอด้วยเล่นด้วย อยากเล่นอยากเล่น
เขาอยากเล่นด้วย
ขอขึ้นรถก่อนเล่นด้วย
เว้ยมานี่มานี่เออเออมึงมึงมึงขึ้นกับเลโซมึงขึ้นกับมึงขึ้นกับเลโซเลยจับจับจับคู่กันเลย
มาขึ้นมาขึ้นมาไอ้หมีขึ้นมาดิหมี
เออไอ้น้องรักมึงมากับพี่มึงอยู่พี่นี่จับคู่กันเลย ไอ้พุทธก็อยู่กับเอ็มไหมครบครบครบคู่พอดีครบคู่พอดี
อยู่คนเดียว
เอาได้ใจอ่ะ
อ่ะแน่ใจ
แล้วแต่แล้วแต่
เอาพี่มาอยู่ผมเดี๋ยวมา
อ่าสุดท้ายแล้ว
อ๋อ
เอาเว้ยไม่รีบไม่ต้องไม่ต้องอยู่แล้วไอ้เหี้ยนี่รีบ นี่ไงนี่ไงยิงเหรอนี่ไง แตกไปไอ้เหี้ยแยกแตก
แตก
อ่า
พี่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 หันหน้ามัน
นึงนึง
ใช่เปล่า
เออเออหัน
ไอ้เหี้ยคือรถกันดีเขายิงจังวะ
โอเคครับ
ไอ้เหี้ยเป็นคนเลยเหรอไม่ใช่อะไรแบบ
มึงจะทำไมกูเรียมแล้วมึงจะทำไม บอกแล้วกูเรียมนะ
พี่ชนใครก็ได้คนนึงผมจะทรมานเขา
โอ้ยสัตว์
เชี่ยยังไม่ได้ข่าวเลย
มึงไม่ต้องเล่นมึงไม่ต้องเล่นมึงไม่ต้องเล่น เฮ้ยกูขอโทษมึงอย่ายิงเลยจีขอโทษ
ไอ้ห่าจะยิงทำไม อาร์ พี จี เนี่ยฮะ
พี่ขับรถใกล้ใครก็ได้ที่มีชีวิตอยู่
เหี้ยเพิ่มเลือด
จีเชี่ยอะไรเฮียแม่งยังไม่ขึ้นรถจนกูตายเลย
เฮ้ยพูดแต่งเสียงโคตรสวยเลยว่ะ
ขึ้นรถ
โอ้ยเอาเอาเอาไอ้เหี้ยมาทำไมนี่นี่แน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 ่
ดักหน่อยดักดักชาโดหน่อย
มันคืออะไรบ้างวะถาม อ้าวกูตายครับ
ไม่ตอบ
เอาไอ้เช่นนี้ก่อนไอ้เหี้ยต้องตีน
เจ็บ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 
จะแตกแล้วจะแตกแล้วจะแตกแล้วมันเจ็บแล้วมันเจ็บแล้ว อืมโอเคโอเค
ผมผมเอาไอ้เกียร์ก่อนนะ
เออได้ได้ได้แยกกันแยกกัน
อ้า
นี่ขวาเลยดิมาดิมาดิสายสาวสายสาวเลย
แอะเอีย
ไอ้ชี้แอกเออแอกไอ้เหี้ยแอกโคตรปล่อยอ่ะ
เองก็
ไอ้ไอ้อันนี้กัน
เฮ้ยมึงดูรถกูดิ
มี มีมาจากนี่เดี๋ยว
พูดอะไรมึงเอ็ม หาย นะนี่เสียงนี่
รถที่รถที่มันยางแตกอะ
หาหน้ามัน
ยางแตกมันดิฟแบบจากกรุงเทพไป ไปไปเมืองบริการเลยอะ
มึงก็ซ่อมดีจะ ยื้อ
ผมไม่ใช่แอดมิน
ใช่ไหมเนาะ
ไอเอ็มตาย
เอ้ยโอ้ย นี่ไงนี่แน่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 
กูยิงไก่พูดก่อนไหมแล้วกันไอ้เหี้ยมันขี่หนีเป็นหมาเลยวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็มา
โอ้ยกูแตกกูจะแตก
มาจ้ามาจ้ามาจ้าอ้าวไอ้เหี้ย แท็กตี้ไปแท็กตี้แท็กตี้
โอ้โห ไอ้เหี้ยตาย
แท็กตี้ไปคนนึง
โอ้โหกูเกิดไหนเนี่ย
อ่าเอ้ยเหี้ย อ่า
โง่ครับโง่
เหลี่ยม
ขอเปลี่ยนรถแล้วกัน รถเหี้ยเนี่ย เฮ้ยรถเอ็มแปดมาขึ้นมามา
ผมขอไปดักนะผมขอไปดัก
ดักเหี้ยอะไรขึ้นมา
ที่อะไร ถามเออเออ
เนี่ยโอ้ย
เฟี้ยวเฟี้ยวมากหรอ
ที่หลังรับคุณอยู่ที่หลี
เฟี้ยวเฟี้ยวอยู่รามสามหรอ
มึงคิดว่ามึงเฟี้ยวหรอ
ไอซีดี ไอซีดีเฟี้ยวหรอ
ไข่ดีแล้วมึงคิดว่ามึงเฟี้ยว
นี่ไง
ไอ้
หรอ
ไอซีดี
ที่จะเกิดที่จะเกิด
ใครขี่รถบัสไอ้เหี้ยโอ้โหเหี้ยไม่เคยขี่รถบัส
ที่จะเกิด
น้องรักมึงช่วยกูยิงดิ เอาเอาน้องกูหายไอ้เหี้ย
ตายแล้วน่ะ <laughs> ตาย
ทำไม
เอาน้อง
เหี้ยตายแล้วไอ้เหี้ย
เอ๊ะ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 มันชื่อที่อะไรผมไม่รู้ชื่อมัน
ดักเฟรมมาสเตอร์
เฮียโจรถให้ให้กูรถก่อนไอ้เฮียชนกูตาย
บอมเบีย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 โอ้โห
โอ้โหไอ้เหี้ย
มึงคือมาแอคหลายได้พวกมึงเนอะ
ขอถามเนี่ยให้กูขึ้นรถก่อนได้ไหมเฮีย
เหลี่ยมไอ้เหี้ย
มึงคิดว่ามึงเฟี้ยวเหรอมึงคิดว่ามึงใส่ไก่ดีๆมึง
ให้กูขึ้นรถหน่อยก็ได้ให้กูขึ้นรถหน่อย
คิดว่ามึงเฟี้ยวเหรอ ชิบหายแล้วกูหันหน้าให้มันเต็มเลย เจ็บเจ็บเจ็บ เมาโคตรเร็วเลยว่ะ เฮ้ยรถพัง
เมาเลเซอร์กี่บาทพี่พี่ใช้เมาเลเซอร์กี่บาท
ดึงผมนะอย่าเพิ่งดึงผม
พันพันสี่มั้ง
ไป
ปรับก่อนไอ้เหี้ย แล้วกูเกิดไหนเนี่ย โอ้โหแหลก
แหลกเตอะเลยใช่ไหมอุ้ยเหี้ยกูก็แหลก ไอ้เชี่ยเอ้ากูเติมกระสุนเลยนะ
โอ้โหกูยิงแค่นี้ไม่โดน เอ้า
เฮ้ย ไปตกน้ำไอ้ไปตกน้ำอ่ะเฮีย
ไม่ตัวครับ กูไม่ได้ เอาน้องกูเหรอ เอามาเฟียนี่หว่า ไอรีโอ
ให้เธอเรียกฉันว่าอัศวิน รัตติกาล
โอ้
ผมหาคนด้วยคนนึง
โอ้โห
ให้เงาและ
ผมหาคนด้วยคนนึง
เงา ให้รำคาญ
พี่พี่พี่ โอ้ขอใช้ขอใช้แอดมินบินหนีไปแล้ว
ยังไงอยาก ต้องทำยังไงอยู่ซ้อมต้องทำยังไง ก็อยากติดคุกต้องทำยังไง ไอ้แขกมาว่ะ
เยี่ยมมาก ฟังคนเก่า เอาไว้
เฮ้ยเอ้ยอยู่ใจกลางวงล้อม
ใจได้แค่บอก ว่าไม่สำคัญ ใส่ใจไอ้อยู่นะที่พาไปกินแกงหน่อไม้ที่พาไปเลี้ยงควายและขี่รถไถนา
อุ้ยเฮ้ย คุยอะไรอ่ะคุยอะไรคุยอะไรนี่ไง
แหลก
นี่ไง สวย
แช็คเหี้ย เอาเอากูใช้ปืนช็อตไฟฟ้าเฉยเลยเอาเอาปืนกูหมดแล้วเอา ไมโคร เอส เอ็ม จี อยู่ไหนฟ้า โอ้ยแหลกอะไรวะ แตกรอบนี้กูไม่อ่านละ ตายเขาเฮีย แตกโอเคไม่อ่านละ บ๊ายบาย